ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาด ขอรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนสิงหาคม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลทั้ง สิบห้า แห่ง ดำเนินการจัดการเรียนการสอนกิจกรรมพบกลุ่มนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On-site On-air Online On Hand และ On Demand จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้กับนักศึกษากศน.
ยุคสุโขทัยยุคกรุงศรีอยุธยา ยุคกรุงธนบุรี
อาทิโครงการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยสำหรับนักศึกษากศน.
ยุคกรุงรัตนโกสินทร์
โครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยกระบวนการหลุมพึ่งพิงสำหรับนักศึกษากศน.โครงการส่งเสริมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมสำหรับนักศึกษากศน.โครงการเสริมสร้างทักษะการทำโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษากศน.โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ เอ็น เน็ต สำหรับนักศึกษากศน.โครงการพัฒนาส่งเสริมการเรียนรู้สู่ยุคดิจิทัลสำหรับนักศึกษากศน.วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.อำเภอยางตลาด ดำเนินการจัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามสอบโรงเรียนยางตลาดวิทยาคาร พร้อมรับการนิเทศและตรวจเยี่ยมจากคณะกรรมการนิเทศสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ วันพุธที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.อำเภอยางตลาด ดำเนินการจัดการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษากศน.ระดับอำเภอ เพื่อเป็นตัวแทนเข้าประกวดในโครงการมหกรรมวิชาการ Open House สกร.จังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การศึกษาต่อเนื่อง จัดกิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือสำหรับผู้ไม่รู้หนังสือผู้ลืมหนังสือ โดยครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มสนใจ
ไส้ทะลักเลยค่ะ
ห้า ชั่วโมงจำนวนยี่สิบหกกลุ่มอาทิ
เอาแบบไส้ทะลัก
การทำแซนด์วิช การทำขนมชั้น การทำสลัดโรล การทำน้ำยาล้างจาน และการทำน้ำยาซักผ้า ดำเนินการแล้วทุกกลุ่มคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย การศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอยางตลาด จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในรูปแบบต่างๆดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ กิจกรรมหมุนเวียนสื่อบ้านหนังสือชุมชน วันศุกร์ที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการสกร.อำเภอยางตลาด มอบหมายให้นางสาวสุกัญญาทันบาล บรรณรักษ์จ้างเหมา ดำเนินการจัดกิจกรรมขยายผลโครงการฝึกอบรมหลักสูตรการตัดต่อวิดีโอด้วยโปรแกรม Movavi Video Editor ณ ห้องประชุมสกร.อำเภอยางตลาด ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.อำเภอยางตลาด จัดโครงการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยสำหรับนักศึกษากศน.โดยห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอยางตลาด เป็นสถานที่จัดกิจกรรมฐานเรียนรู้กรุงรัตนโกสินทร์ วันอังคารที่ สิบห้า สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นางสุริรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการสกรอำเภอยางตลาด มอบหมายให้นางบุญเลิศบุญมัน เจ้าพนักงานห้องสมุดชำนาญงาน พร้อมคณะครูกศนตำบลเขาพระนอน เป็นวิทยากรการออกกำลังกายโดยการเต้นบาสโลปให้กับผู้สูงอายุในโครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ ณ โรงเรียนผู้สูงอายุวัดวารีราชหนองกุง ตำบลเขาพระนอน อำเภอยางตลาด วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสุริรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการสกรอำเภอยางตลาด มอบหมายให้บุคลากรงานการศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอยางตลาด และคณะครูกศนตำบลยางตลาด จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ด้านอาชีพ การประดิษฐ์ดอกไม้ประดับของขวัญจากริบบิ้น พร้อมจัดกิจกรรมออกกำลังกายโดยการเต้นบาสโลปกลุ่มเป้าหมายผู้สูงอายุโรงเรียนผู้สูงอายุบ้านห้องฮีหมู่ที่ สิบสี่ ตำบลยางตลาด ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสุริรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการสกรอำเภอยางตลาด มอบหมายให้นางสาวสุกัญญาทันบาล บรรณรักษ์จ้างเหมา เข้าร่วมประชุมการสรุปผลการดำเนินงานโครงการปรับปรุงห้องสมุดประชาชน ให้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมชัยบุรี สถาบันกศนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ งานตามนโยบาย งานที่ได้รับมอบหมาย ประชุมประจำสัปดาห์และประชุมประจำเดือน เพื่อรับฟังนโยบายการดำเนินงาน พร้อมทั้งมอบหมายภารกิจงานให้กับบุคลากรสกรอำเภอยางตลาด วันศุกร์ที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสุริรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการสกรอำเภอยางตลาด พร้อมด้วยข้าราชการครูในสังกัด ร่วมประชุมติดตามผลการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษา และประชุมประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอห้วยเม็ก วันอาทิตย์ที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สกรอำเภอยางตลาด โดยนางสุริรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการสกรอำเภอยางตลาด พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด รับการนิเทศติดตามการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้น ไตรมาส สามถึงสี่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากคณะนิเทศสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ เวลา สิบสามนาฬิกา นางสุริรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการสกรอำเภอยางตลาด พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด ให้การต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประกอบด้วย นางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ และคณะอนุกรรมการ วันศุกร์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสุริรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการสกรอำเภอยางตลาด ดำเนินการจัดการประชุมคณะกรรมการดำเนินงานการศึกษาตามอัธยาศัย ร่วมกันวางแผน ออกแบบรูปแบบกิจกรรม กำกับดูแลประสานงานฝ่ายงานที่เกี่ยวข้อง ในการจัดนิทรรศการฐานการเรียนรู้งานการศึกษาตามอัธยาศัย จากห้องสมุดประชาชนทั้ง สิบเจ็ด อำเภอ และห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอยางตลาด เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดงานโครงการมหกรรมวิชาการ Open House สกรจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่าน Google Meet วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นางสุริรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการสกรอำเภอยางตลาด ร่วมประชุมรายงานความก้าวหน้าการเตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมตามโครงการมหกรรมวิชาการ Open House สกรจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่าน Google Meet เวลา สิบสามนาฬิกา นางสุริรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการสกรอำเภอยางตลาด มอบหมายให้นางสาวอัชราลักษณ์เจริญจิต นักเทคโนโลยีสารสนเทศ และเจ้าหน้าที่งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมประชุมชี้แจงคณะกรรมการระดับสนามสอบ การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ด้วยระบบดิจิทัล Digital Testing ด้วยโปรแกรม Zoom Cloud Meeting จากสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ องค์การมหาชน สทศ วันอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกา นางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการสกรอำเภอยางตลาด พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรในสังกัด ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรและเปิดป้ายสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยนายสุภกิจกเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธี ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ เวลา สิบสามนาฬิกา นางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการสกรอำเภอยางตลาด พร้อมบุคลากรในสังกัด ร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อมุ่งยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษากศน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธี ณ หอประชุมบูรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกรอำเภอยางตลาด โดยนางสุริรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการสกรอำเภอยางตลาด มอบหมายให้กศนตำบลหนองตอกแป้น พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด ร่วมต้อนรับคณะกรรมการฝ่ายติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานอาสาสมัครกศนระยะที่หนึ่ง โดยคณะกรรมการชุดที่หนึ่ง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการสกรอำเภอยางตลาด มอบหมายให้นายปริวัติวงศ์เจริญ ครูกศนตำบล เข้าร่วมการฝึกอบรมหลักสูตรการทำแอปพลิเคชันหน่วยจัดการเรียนรู้ ณ ห้องประชุมชัยบุรี สถาบันกศนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกา นางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการสกรอำเภอยางตลาด และบุคลากรงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมประชุมการจัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมบูรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการสกรอำเภอยางตลาด มอบหมายให้นางนิสารัตน์ไตรวงศ์ ครูคศหนึ่ง และตัวแทนครูกศนตำบล เข้าร่วมการอบรมโครงการพัฒนาครูศักยภาพครูด้านวิทยาศาสตร์ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษาร้อยเอ็ด งานภาคีเครือข่าย วันเสาร์ที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกรอำเภอยางตลาด โดยนางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการสกรอำเภอยางตลาด มอบหมายให้ข้าราชการครูและบุคลากรในสังกัดร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมอำเภอยางตลาด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สกรอำเภอยางตลาด โดยนางสุริรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการสกรอำเภอยางตลาด มอบหมายให้บุคลากรในสังกัด ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ พิธีวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมอำเภอยางตลาด วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสุริรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการสกรอำเภอยางตลาด มอบหมายให้นายนิตินัยคนเพียร ครูคศหนึ่ง ร่วมประชุมคณะกรรมการอำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอยางตลาด ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอยางตลาด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาด ขอจบการรายงานผลการดำเนินงาน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ